โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้นะฮะมิกกี้อีกรอบหนึ่งนะครับกับขออันดับแรกขอเช็คเสียงก่อนนะครับถ้าได้ยินบอกว่าได้ยินนะครับผมจะเช็คเสียงกันก่อนนะฮะ สำหรับเมื่อสักครู่นี้นะครับใจจริงเนี่ยผมว่าผมจะไลฟ์สดตรวจงานกันกลางแจ้งนะครับแต่ว่าสภาพคลองหลวงตอนนี้คือฝนตกนะเห็นป่ะฝนตกนะครับแล้วก็เพิ่งหยุดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็สามารถพานะครับในส่วนของรถ BMW Series สามสามศูนย์ ดี นะผมผมเขียนผิด สามสองศูนย์ ดี นะต้องขออภัยนิดนึงนะเดี๋ยวผมขอแก้นิดนึงเป็นรถดีเซลครับไม่ใช่รถไฟฟ้าต้องขอโทษด้วยนะไม่ใช่ไฮบริดนะคันนี้นะโอเค มามาดูก่อน เสียงเสียงชัดเจนโอเคเรียบร้อย สำหรับตอนนี้นะครับหลังจากฟ้าฝนหยุดตกเรียบร้อยแล้วดูจากฝนเนี่ยโอ้โหเมื่อกี้นี่คือ ท้องฟ้าขมุกขมัวไม่ได้ขมุกขมัวธรรมดาฝนตกไม่เห็นคันหน้าเลยทีเดียวนะครับแต่ตอนนี้นะครับ เสร็จสิ้นเรียบร้อยทั้งฝนหยุดตกแล้วก็การเคลือบแก้วรอบที่สองของรถ BMW นะครับซีรีส์ สามสองศูนย์ ดี นะครับ สามสองศูนย์ ดี ขออภัยนะฮะที่เขียนผิดในก่อนหน้านี้เพราะว่าเอ๊ะสงสัยว่าทำไม สตาร์ทแล้วมีเสียงเอามาดูหน้าจอมันเขียนว่าดีเซลนะครับก็คือตัวรถคันนี้เป็นรถดีเซลนะครับซึ่งจะบอกว่าทั้งประหยัดและแรงนะครับไม่แพ้กับรถไฟฟ้าเลยทีเดียวนะเพราะว่ารถไฟฟ้าเนี่ยอาจจะใช้ได้สักพักหนึ่งแต่ว่าตอนสตาร์ทจะไม่มีเสียงอันนี้คือที่สังเกตง่ายๆแล้วก็ที่สังเกตอันหนึ่งคือเวลาอยู่บนรถแล้วที่หน้าปัดของของน้ำมันน่ะของดีเซลก็จะเขียนไว้เลยว่าดีเซลนะครับกันการเติมน้ำมันผิดนะฮะอันนี้ก็คือดีนะโอเคต้องขออภัยนะครับในเมื่อผิดไปแล้วนะครับอันนี้แต่ว่ารถยังคงคันเดิมนะไม่ได้เอาคันอื่นมาเคลือบนะครับสำหรับคันนี้เป็นคันที่เมื่อเช้านะครับ เป็นโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ ALPHA GRAPHENE นะฮะแล้วก็เสร็จสิ้นรอบแรกไปแล้วเมื่อเช้าตอนนี้เป็นรอบที่สองนะครับจริงๆผมจะตรวจงานกลางแดดก่อนหน้าที่ผมจะเขียนไลฟ์สดเนี่ยเมื่อกี้ยังมีแดดอยู่เลยนะครับ แป๊บเดียวฝนตกเลยนะฝนตกเสร็จแล้วก็หยุดเลยหยุดเลยแต่ตอนนี้โชคดีมากนะครับที่เรามีระบบอินฟราเรดเอาไว้ไล่ความชื้นนะฮะเพราะฉะนั้น ถ้าลูกค้าหรือท่านเจ้าของรถทุกๆคันมั่นใจได้ครับว่าน้ำยาเคลือบแก้วของเรานะจะติดอยู่กับตัวรถ นานและอยู่ทนแน่นอนตอนนี้นะผมขอพามาตรวจงานนะครับพร้อมกับดูระบบอินฟราเรดของเราเลยพร้อมๆกันที่ท่านเห็นอยู่แล้วตอนนี้เป็นอินฟราเรดนะครับที่นำเข้าจากประเทศเกาหลีนะครับเป็นแบบยืดลงมาจากด้านบนเพราะนั้นลดระยะสูงระยะต่ำทำได้ทุกคันระยะความห่างของตัวรถอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรนะฮะมีความร้อนที่สัมผัสผิวอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า องศาไม่เกินจากนี้วันนี้นะครับประมาณ เจ็ดสิบ องศาเดี๋ยวมันก็จะตัดแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวรถนะครับหลังจากที่ทำการเคลือบแก้วมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยระบบอินฟราเรดจะช่วยทำให้สารเคลือบแก้วหรือสารเคลือบกราฟีนตัวนี้ผสานได้ดีกับสีรถทำให้สีรถมีความแข็งแรงขึ้นจากตัวของเขาเองหลายๆคนถามว่า และหลังจากเคลือบเนี่ยมันจะอยู่ได้นานขนาดไหนผมตอบได้เลยว่า สามถึงห้า ปีมีแน่นอนตอนนี้จะนานจะช้าขึ้นอยู่กับการดูแลของท่านเจ้าของซึ่งท่านเจ้าของทุกๆคันที่ทำกับที่ร้านเราผมบอกได้เลยว่าเกินสามปีแน่นอนเพราะลูกค้าทุกคันที่มาที่ร้านเรารักรถทุกคัน อันนี้ผมกล้าการันตีแทนลูกค้านะฮะเพราะว่ารถของเราจะดีทุกคันอันนี้พามาดูในในส่วนของงานนะผมขอกลับกล้องก่อนเหงื่อแตกแล้วโอเคพามาดูในฝั่ง ฝั่งนี้นะครับสวยงามมากๆครับกับ BMW นะซีรีส์ สามสองศูนย์ ดี นะฮะตัวนี้เป็นสีเทานะเป็นอีกหนึ่งสีที่เวลาทำแล้วเนี่ยจะบอกว่าสวยงามมากๆที่เห็นแดงๆอยู่นี่คือไฟอินฟราเรดนะครับไฟอินฟราเรดตรงนี้จะทำให้สีผิวนะครับกับน้ำยาเคลือบแก้วหรือว่าน้ำยาสารเคลือบแก้วเป็นตัวนี้เป็นตัวกราฟีนเนี่ย ประสานกันได้ดียิ่งขึ้นนะลดความชื้นนี่ครับตัว สามสองศูนย์ ดี เดี๋ยวผมขอไปแก้ก่อนนะผมเขียนเป็น สามสามศูนย์ อี หมดเลยขออภัยขออภัยนะครับ จะบอกว่า เป็นรถที่สวยงามมากท่านลูกค้าเนี่ยออกมาได้ไม่นานจะบอกว่าเขาบอกว่าไม่เกินสามวันซึ่งจริงๆไม่เกินสามวันจริงๆเพราะว่าจากสภาพรถเนี่ยรู้สึกว่ายังไม่ได้ล้างเลยเพราะว่าออกมาจากศูนย์ก็มาถึงมือเราคนแรกและขอชมนะครับกับการทำงานของกับรถ BMW เนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของสีนะฮะการทำงานค่อนข้างไวไม่ต้องตกใจว่าทำไม บี เอ็ม ถึงทำไวที่ทำไวได้เพราะว่าสีของเขาค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะมีคุณภาพในการส่งงานที่ค่อนข้างโอเคเลยผมขอชมตรงนี้ก่อนนะเป็นเป็นเป็นรถที่ได้มาตรฐานเรื่องของสีมากๆนะครับตอนนี้นะครับกับรถที่ทำการเคลือบแก้วเสร็จแล้วที่เห็นอยู่นะเห็นไหมจะมีความห่างอยู่ที่ตัวรถประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับไม่ไม่ได้สัมผัสผิวโดยตรงนะครับแต่ตัวสีผิวจะค่อยๆร้อนขึ้นจนถึงประมาณ เจ็ดสิบห้า องศาเซลเซียสไม่เกินจากนี้สีผิวไม่มีไม่มีการพองไม่มีการไหม้แน่นอนนะฮะเพราะว่าตัวรถทนความร้อนได้มากกว่านั้นนะครับยิ่งตรงฝากระโปรงนี่ เก้าสิบ องศาก็เคยมีเพราะว่ามันเดือดเพราะฉะนั้นนะครับรถทุกๆคันไม่ควรจอดตากแดดการอบอินฟราเรดเนี่ยทำให้สีผิวมีความแข็งแรงขึ้นจากสารเคลือบสีนะครับแล้วก็อย่างที่เห็นนะฮะตอนนี้ เสร็จสิ้นแล้วนี่กลับมาอีกฝั่งหนึ่งผมเข้าไปในห้องอินฟราเรดเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไฟสีแดงปกตินะครับมันเป็นไฟสีแดงที่มีคลื่นมีความร้อนจริงๆนะออกมาหน้า หน้ามันเลยทีเดียวนะครับจะบอกว่านี่เห็นปะเหงื่อเหงื่อแตกไปหมดเลยนะครับสำหรับ ท่านเจ้าของรถ <coughs> ท่านเจ้าของรถนะครับ วันนี้ไม่แนะนำให้มารับรถนะเพราะว่าฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจนะครับการเคลือบแก้วที่ดีนะครับรถจะต้องไม่โดนมลภาวะประมาณ สองถึงสาม วันขึ้นไปนะครับเพื่อให้สีผิวนะครับไม่เกิดปฏิกิริยากับ สภาพแวดล้อมใดทั้งสิ้นเพราะนั้นนะครับผม ไม่แนะนำให้มารับวันนี้นะครับจะเป็นรับพรุ่งนี้ช่วงเที่ยงก็ได้นะครับต้องขอขอบคุณต้องขออภัยด้วยต้องขออภัยแทน สภาพอากาศด้วยที่ไม่เป็นใจกับการรับรถของวันนี้เนี่ยพูดเสร็จฝนตกอีกแล้วนะฮะเมื่อกี้ฝนหยุดตกเพื่อให้รถเอาเข้าห้องนะเมื่อกี้เมื่อกี้ฝนหยุดตกแป๊บเดียวเลย แล้วก็เอารถเข้าห้องแล้วก็เนี่ยอยู่ในสภาพนี้นะครับแป๊บเดียวจริงๆเนี่ยฝนจะตกตกแล้วเนี่ย ตกแล้วนะครับ เห็นไหมมีน้ำฝนอยู่เห็นไหม จะบอกว่าเราควบคุมคุณภาพจริงผมเล็งจังหวะที่ขอให้ฝนหยุดแป๊บหนึ่งผมจะได้เอามาอบในห้องนะก็เป็นไปตามที่เราพูดนะครับแล้วก็รถคันนี้จะสวยงามอย่างที่ผมต้องการแน่นอนนะครับวันนี้มิกกี้เสียรถสวย ขอลาท่านผู้ชมกันไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาตรวจงานกันอีกทีนึงก่อนจะส่งงานพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ร้านเราหยุดนะพรุ่งนี้ร้านเราหยุดแต่ว่าผมส่งงานผมก็ส่งเองนะครับหลายๆคนก็อาจจะรู้นะครับว่าผมเป็นคนบ้างานขนาดนั้นนะครับวันนี้มิกกี้เสียรถสวยสวัสดี